ตามกันอ่ะโอเคนี่เพียงแค่นะครับจุดเริ่มต้นของงานในวันนี้นั่นเองครับแต่ว่าเรายังมีช่วงหลายๆช่วงมากๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในช่วงแรกดีกว่าครับซึ่งช่วงแรกครับเราจะมาเล่นเกมกันฮะอ่าซึ่งเกมนี้มีชื่อเกมว่า Summer นี้ล่อใจเธอนั่นเองครับปกติไปเที่ยวทะเลเคยเล่นเกมอะไรบ้างในชายหาดฮะ
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลชายหา
วอลเลย์บอลนะฮะ
ด
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลนะฮะ
วิ่งไล่จับ
วิ่งไล่จับ
วิ่งลงทะเล
วิ่งลงทะเล
กระโดดหนังยาง
อ่า
กระโดดกระโดดหนังยางเหรอเขาเล่นตรงทะเลแล้วก็เรือคายักครับพายเรือ
ไม่ไม่เคย
อ่าเรือ
คายัก
พายเรือ
คายัก ซึ่งซึ่งเราจะเอามานะฮะแต่สถานที่ไม่อำนวยนะฮะแต่ว่าเราได้เตรียมสิ่งนี้มาครับนั่นก็คือ Limbo Lock นั่นเองนะครับ อ่า
Limbo Rock
อ๋ออันนี้
คุณรู้จัก Limbo Lock ไหม
ผม ผมเห็นมาแล้วฮะเห็นครั้งแรกเลยว่าปวดหลังแน่นอนฮะ
เห็นมาแล้วใช่ไหมครับ
ถือถือว่าเป็นการนวดหลัง
<laughs> อ่ะ เกมนี้ชื่อเกมว่านะครับ Summer นี้
เกมนี้ ไม่ อ๋อ
ครั้นที่จะหันมาด้านหน้าผมว่าจะอาจจะ โอเคครับ โอเค ผิดฝั่งฮะคุณพี่ฮะคุณพี่ต้องไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฮะ ใช่ฮะอันนี้ผมเล่นบ่อยครับตอนสมัยเรียนอยู่นะครับ ที่สุพรรณบุรีนะฮะ
อ๋อเป็นคนสุพรรณใช่ไหมฮะ
เป็นคนสุพรรณนะฮะโอเค
เราก้มเราก้มไปอย่างนี้ได้ไหมครับ
อ่าโดยโดย
ไม่ได้
โกงโกง
โดย เดี๋ยวพี่
โกง
ขออนุญาตอธิบายกติกาก่อนนะฮะอันนี้เป็นการซ้อมนะฮะเพราะอีกสักครู่เนี่ยครั้นที่คุณจะมาเล่นกันสองคนก็กระไรอยู่เรามาเดี๋ยวคุณมา
อ๋อ
sample ก่อนหลังจากนั้นเรา
<laughs>
ครับ
มาจับผู้โชคดีขึ้นมาเล่นบนเวทีด้วยดีไหม
ว้า
ดีไหมครับ
ว
ดีไหม
ทุกคนบอกว่า
ด้านหลังเนี่ยด้านหลังนี่คือบอกดีมากแต่ด้านหน้าบอกว่าอืม
ย้อน
ลองดูลองดูลอง
คนไม่อยาก
ย้อนวันวานไปด้วย
ดูอ่ะ
อ๋อไม่อยากเล่น
กัน
งั้นเดี๋ยวเรามาซ้อมก่อนมาซ้อมก่อนนะครับโดยที่เราจะไปทีละขั้นนะครับจะมีสามขั้นด้วยกัน
ด้วยกันเหรอ
step หนึ่ง step สองแล้วก็ step สามนะฮะโดยที่คุณจะต้องลอดทีละคนก่อน หลังจากนั้นลอดหนึ่งคนอีกคนนึงลอดตามหลังจากนั้นต้องลอดกลับแบบสองคน มาลอดเฉยไม่ได้คุณต้องแบบมีการขยับตัวนิดหน่อยนิดหน่อยโอเคไหม
อ่าได้เลยครับผม
อืม
อ่าโอเคไหมโอเคไหม อ่ะ
ระวังหลังดอก
โอ้ เพลง summer มากเลย
อ่ะ
อ่ะคุณ
เสมอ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 
อ่ะพร้อมแล้วหรือยังฮะ
รอดเลยเฮียก่อน
เฮียก่อนเหรอ เฮียเลยเหรอ
เฮียก่อน
ใช่ฮะ ถ้ารับมาเลย
อ่ะ
เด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  โอ้โห
อันแรกก็จะไม่รอดแล้วอ่ะ
เออ อันแรกจะไม่รอดเหรอ
วิ่งมันยากกว่าที่คิด
หรอไม่ไม่เคยเล่น
ตาคุณเนี่ย
ตึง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 
น่ะ ดึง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 
ตึงตึง ตึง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 
ดึงดึงดึง ดึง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 
เอ
เอ
อ
อ
บอกเลยนะข้ามาคนเดียวนะมันง่ายไป ต้องเป็นคู่เนอะ
อันสุด
มันจะต้องเป็นคู่
ทุกคนทุกคนไม่ต้องหัวเราะเดี๋ยวทุกคนต้องได้เล่นเหมือนกันนะ
อ่ะ
<laughs>
อ่ะ
ต้องมีผู้โชคดีแน่
เอาแบบเป็นคู่ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่าฮะอ่
เป็นคู่ครับผม
อืม
าเพราะถ้าโดนไม้ไม้จะได้กระเด็นไปฝั่งโน้นนะ
อุ้ยชอบเพลงน่ารักมาก
เห็นไหม
อืม
คือคู่เนี่ยต้อง
ตันตัน
มันมันต้องมีความสามัคคีกันในระดับหนึ่งนะฮะ
ทำยังไงดีอะครับ
คือถ้าคุณแยกกันเนี่ย อะไรนะฮะ ขอเตี้ยลงอีกขั้นหนึ่งเหรอทำไมคุณใจร้ายจังเลย
อุ้ย
อ่ะพี่ลองพี่ลองเล่นก่อนมา
<laughs> อะไรนะ
อ่าครับผม
โอ้โห หลังผมเพิ่งฝังเข็มหายนะพี่พี่ใช่ผมฝัง <laughs> ไม่ผมสาธิตเลยผมว่าเอาข้างบนดีกว่าแหละข้างบนดีกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วข้างบนก็คือยากอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ่าได้ครับผม
อ่ะ โอเค
อ่า
พี่มีทริคพี่มีทริคคือถ้าคนหนึ่งอ่ะฐานแน่นแล้วว่าอีกคนหนึ่งก็ต้องใช้อีกคนหนึ่งให้เป็นประโยชน์โดยการประคองข้างหลังไว้แล้วก็ไปด้วยกันแบบนี้
ครับ อ๋อ
มันจะไปได้เชื่อพี่พี่เรียนมาอ่า
มันมันจะผิดไหมที่หนูต้องประคองเฮีย
<laughs> อ่ะอ่ะไหนลองไหนลอง
พร้อมครับ
เอา music มา
พร้อมครับ
ตัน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 
ดึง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 
เอ๊ะมีเกียร์ถอยหลังด้วย อ่าปรมือ
อ่า อันต่อไปน่าลองครับ
อ่ะต่อไปน่าลองคือ
อ๋อ
เอาลงอีก step ก็ได้
คุณอยากเอาลงใช่ไหมฮะอ่ะคุณ request ผมก็จัดให้
อยากลอง ไปคู่เลยนะ
ไปคู่เลยก็ได้
เอาเท่าไหร่ฮะ
เฮ้ยอันนั้นต่ำไปพี่
เอาเหรอ
โอ้โหอันนี้อันนี้อันสุดท้าย
สีเขียวครับ
อ๋ออุ้ยผมไม่เห็นอันกลางเลยนะฮะอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้มาแล้วกันนะฮะมา
ไม่น่าจะไหวครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นดีกว่าฮะฝั่งนู้นดีกว่า ทุกคนนะเรามาร่วมลุ้นนะฮะว่าจะได้หรือ จำได้หรือเปล่านะฮะอ่ะพอแล้ว
ทำทำอะจะจะโอ้ย
music มา
ห้ามแบบว่า เราต้องแบบหนึ่ง เอาเวลาปวดหลังหนึ่งสอง
เอออ่ะขอเสียงปรบมือด้วย
เมื่อกี้เหมือนมี
ทำไมคุณดูสามัคคีกัน
ได้ครับได้สนุก
เอางี้ดีกว่า
เอาอีกไหม
สนุก
เดี๋ยวเรา
เอาอีกเหรอ
คุณจะเอาอีกเหรอ
ลองลองก็ได้ครับ ขอ
โอ้อัน
ฮะ
แต่ขอไปคู่ฮะแต่ขอไปคู่
สุดท้ายโอ้โห
โอเค
พี่ครับ
ทำ
จะทำได้ไหม
ทำ
ถ้าร้องเพลงนี้ได้ก็คือ
โห
คุณ
มีรัง
ใช่ไหมฮะ
ไม่มี
เราเกิดทันกันใช่ไหมอ่ะ ไม่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับเรา advance ครับ
แอดวาน ประโยคบอกเล่านะนั่นคือประโยคขิงนะฮะโอเค
เตี้ย เตี้ย
ได้ไหม
เตี้ยเหมือนกันนะเฮีย
ได้ไหม
โห โอ้ยต่ำมากเลยอ่ะ
เอายังเอายัง
ถ้า
ม้วน
ถ้าไม่ไหวถอยกลับได้นะฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือนิดนึงได้ไหมครับ
สงสารสงสารขาตัวเองวะ เฮ้ยสนุกครับสนุก
เฮ้ยคุณเก่งมากเลย
ไหมอ๋อไม่มีแล้วเสียใจ
โอ้โห
ถ้าคุณขอเดี๋ยวเราจะหั่นแป๊บท่ออันนี้ไว้ตรงนี้เลย
ครับคุณ
ไม่เป็นไรนะฮะโอเคอย่างที่บอกงานของเราในครั้ง นอกจากคุณสองคนนะฮะจะมานะครับแบ่งปันความสุขแล้วเดี๋ยวจะจับผู้โชคดีนะครับ มาแข่งกันดีกว่าอ่าเป็นเกมแบบสนุกสนุกน่ารักน่ารักเนาะโดยที่เราจะจับผู้โชคดีทั้งหมดสามท่านต่อหนึ่งทีมฮะอ่า
ครับ
ใครอยากเล่น <laughs> ทำไมทุกคนใส่หัวหมดเลยอ่ะ
หุย
มาเล่น
เป็นหนูค่ะขอให้เป็นหนูค่ะไม่อยากเล่น วันนะ มี เลย อัดฉีดเข้าไป
ครับ เอ๊ะ
โอเค ได้นุ่นนิวจับก่อนนะฮะ
โดนหนูอ้อนเข้าไป
เป็นทีมนะทีมละสามท่านนะทีมละสามท่าน
ครับ มา A สิบเจ็ดครับ
เอ สิบเจ็ด อ้าวเขาจะ
แล้วก็ D Dog ยี่สิบครับ
ดี ยี่สิบ หุย
แล้วก็ D Dog
หุยฝั่งนู้นออกครับอ่ะอันนี้คือทีมของคุณนะทีมของคุณทีมของคุณ
ครับผม
ครับ
ทีมซีพึกนะครับ D
ครับผม อะไรนะฮะ
D แปดครับ D Dog แปดครับผม
ดี แปด นะครับ D Dog แปด นะฮะ
แล้วก็ B Boy สิบห้าครับ
บี สิบห้า
ว้าว
สุดท้ายนะครับผมห้าครับผม
เอ ห้า
มาเล่นกันเถอะ
หิวเนื้อเลยอ่ะ
มาเล่นกันเถอะ
หิว
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะนะฮะ
หิวเนื้อหิวเนื้อ เอ ห้า
เฮีย
เอ ห้า เอ ห้า งั้นเดี๋ยวเราจะมา เริ่มที่ ฝั่ง ทีมของนุ่นนิวก่อนดีกว่านะฮะ คือกติกาเนี่ยพี่บอกเลยง่ายมากเลยนะครับนะครับก็คือกติกาของเราง่ายๆเลยใครที่
ครับ
รอดทั้งสามด่าน ได้ไวที่สุด อ่าไวที่สุดแต่ว่าถ้าสมมติโดนไม้ปุ๊บเท่ากับว่าแพ้นะ โดนไม้ปุ๊บก็คือเท่ากับตัดเวลาเลยเราก็จะมาดูกันว่าใครไปด่านไหนได้เยอะที่สุดอ่าโอเคไหมโดยคุณเป็นหัวหน้าทีม
ได้ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอทีม
เฮ้
นะฮะ เป็นทีมนุนิวนะคุณซีสามารถสังเกตการณ์ก่อนได้
หัวหน้าทีมต้องเชียร์หรือว่าเล่นด้วย
เล่นด้วยฮะอ่า
อ๋อเล่น ผมเล่นได้แค่รอบเดียวพี่ ได้ครับได้ครับ
คือถ้าสมมติสมมติถ้าใครสมมติถ้าพี่เล่นปุ๊บคนแรกโดนปุ๊บถ้ากับคนแรกตัด ทีมไหนไปถึงขั้นสุดท้ายได้ เยอะที่สุดจำนวน ดูจากฝั่งนู้นแล้วคุณคิดว่า ทีมเราจะชนะหรือทีมเขาชนะครับคุณซีฮะ
เราต้องชนะครับ
ดูจากหน้าตาทั้งสองฝั่งแล้ว ไม่มีความมั่นใจทั้งสองฝั่งเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอฝั่งนี้ครับประจำจุดฝั่งนี้เลยนะฮะ
แต่แต่เล่นเอาเอา save ตัวเองเลยครับ
ฮะ เอาที่ไหวนะครับ คุณพี่คิดว่าคุณพี่มั่นใจฮะโอ้มีการยืดเส้นยืดสายกันเกิดขึ้น
ต้อง
ไปทีละคนนะฮะ
อึ๊บ
อ่า
อืม
เดี๋ยวคุณซีอยู่ด้านนู้นได้เลยนะฮะ
อันที่หนูทำเมื่อกี้มันไม่ช่วยอะไรเลยมันต้องมันต้องยืดจริงๆ
ไม่ใช่เลย
ต้องยืดสักนิดนึงนะฮะอ่ะ
ไปเลย
อ่า
จับเวลาถ้าพร้อมแล้วไป
ครับ